นี่คือชุดแอร์ของสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่ชื่อว่าเคบายาและนี่ก็คือความลับที่ไม่เคยมีใครมาบอกว่าชุดยูนิฟอร์มเคบายาของสิงคโปร์เนี่ยมันมีอะไรแอบแฝงที่เป็นความลับบ้าง ทุกคนคะและนี่ก็คือกระเป๋าที่ซ่อนอยู่ในผ้าถุงนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่ว่าเวลาที่ผู้โดยสารสั่งอะไรแล้วแอร์ต้องการ short note เนี่ยสามารถยัดกระดาษเข้าไปในนี้ได้เขาเก็บรายละเอียดมากเลยว่าถ้ามีใส่เสื้อในแลบแบบนี้มาคือไม่ได้เขาก็เลยมีจุดตรงนี้ที่ทำให้สามารถที่เอาไปเกี่ยวกับเสื้อในให้ใส่เสื้อในมันไม่แลบกระโปรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นการแหวกที่เวลาเดินเนี่ยก็จะไม่สามารถเห็นขาได้เลย เพื่อเป็นการทำให้เราสุภาพ สามารถเลือกได้นะคะว่าจะใส่ถุงน่องหรือว่าไม่ใส่ถุงน่อง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่จะต้องทาเล็บเท้าด้วย แต่ละคนอาจจะคิดว่ามันเป็นยูนิฟอร์มแบบนี้ผ้าจะหนาไหม แต่ว่าคำตอบคือผ้าบางมากไม่หนาเลยใส่สบายมาก และที่เห็นเอวเนี่ยเป็นแบบ คอดแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยจะมีก้นด้วยเพราะว่าเขาจะมีโครงให้เราใส่ด้านในให้เราเอวคอดแล้วก็มีเสริมก้นได้ด้วย ส่วนชุดเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะใส่ได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาจะตัดตามสรีระของเราก็คือเป็นการ customize รายบุคคลเลยค่ะแล้วทุกคนรู้หรือเปล่าว่าสียูนิฟอร์มนั้นมีหลายสีมากๆเลยนะคะ มันจะเป็นการบ่งบอกถึงตำแหน่งว่าสีม่วงสีแดงสีเขียวสีน้ำเงิน แต่ว่าเด็กใหม่เข้าไปต้องเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วเราจะเห็นว่า Singapore Airlines Girl ไม่มีใครเลยก็ตามที่ทำสีผม เพราะว่าเขาห้ามทำสีผมเด็ดขาด และในแต่ละ batch จะต้องมีคนที่โดนรับเลือกว่าเธอเธอคือคนโดนรับเลือกนะที่ต้องตัดผมสั้นนะคะ และการทาตานั้นเนี่ยเขาให้ทาตาได้เพียงแค่สีเดียวเท่านั้นนะนั่นก็คือสีฟ้าค่ะ